วย คือห่างหายไปนานเหมือนกันกับตัวนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ดีดช้าเหลือเกิน
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
First blood! You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
จริงๆเราไม่ควรเข้าไปในป้อมนะตอนนี้
ฉันจะทำลายหัวใจที่
ออกมาเลยเพื่อน แต่ทำไมเรา มันก็เหมือนเล่นง่ายๆนั่นแหละทุกคนแครี่นะ
An enemy has been defeated.
ไม่ได้ยากเนาะ อีกแล้วเหรอ แกมาอีกแล้วเหรอ
An enemy has been defeated.
คีปอีกแล้วทุกคน โอ้น้อยมาก
Double kill.
ตีเด็กคีปอะไม่ค่อยได้อันนี้ อืม ตอนนี้ต้องให้เพื่อนไปคุมเลนอื่นแล้วล่ะทุกคน เราอยู่คนเดียวไหวนะ ถ้าไม่มาก็สามตัวก็ไหวนะ บางช่วงอะนะ ไม่ได้ ไม่ได้เล่นแวนมันจะลำบากนะทุกคน
ฉันจะทำลายหัวใจ
มันขึ้นอยู่กับตัวละครอย่างเดียวเหรอ ก็ไม่เชิง ขึ้นอยู่กับการเล่นด้วยสิ โอ้ย ไม่ชัด คือเราซื้อไมค์ตัวใหม่ แต่มันก็ยังช็อตอยู่นะทุกคน นี่เหรอเนาะ เอาไงมา เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยว มาเดี๋ยว มาเดี๋ยว ไม่กลัว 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 มาสิ มาสิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จะล่อ carry คือจะมีตัวไหนที่อยากจะล่อ carry บ้างเราไม่รู้นะ อยู่คนเดียวโดนหลอย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จะเพิ่งเล่นทำไม มาสิ มาสิ ไม่กลัว
ถอยก่อน
ฉันไม่กลัวเธอหรอกนะ
Been defeated.
ถึงเลือดฉันจะเหลือหน่อยเดียว ฉันจะซ่าต่อไป อืม ปัญหาหลักเมื่อเราเล่น carry มันจะเป็นแบบนี้แหละทุกคน คือเราจะมีเพื่อนตามปกป้อง เอาดิ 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 เข้ามา เข้ามา ถอย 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 โอ๊ย โดนดึง
Been defeated.
ไม่เป็นไร เดี๋ยวแก้มือเอา ตายแค่ครั้งเดียว ฉันจะกลับมาแก้แค้นแกแน่ๆ แกทำฉันตาย
ปกป้องเอธนอ
แต่ตอนนี้ เอ่อ เราต้องไปย้ายไปเลนอื่นแล้วล่ะทุกคน เพราะตอนนี้เลนข้างล่างไม่ไหวละ
Dominating.
ต้องย้ายไปเลนล่างก่อน ไหวบ่เนาะ
Double kill.
โอเคไหว คือตอนนี้เราต้องย้ายเลนแล้วล่ะ ไปตีเลนบนอย่างเดียวไม่รอดละ เพราะว่าศัตรูมาเริ่มแบบมาทีละสองละ แต่ละเลนอะ
หัวใจที่มืดมน
พิกซี่ไหวไหมเนาะ
An enemy has been defeated.
คือมันบางทีมันเป็นที่แมปเล่นด้วยแหละทุกคนเวลามันกระตุกอะ คือเอาง่ายๆคือเพื่อนเราพูดว่าแมปมันกาก มันก็กากจริงอะ เออ ฉันฉันมาแก้แค้นแล้วไงตามสัญญา ฉันมาแก้แค้นแล้ว แกจะไปไหน แกจะไปไหน มานี่ มานี่ come on come on come on hey baby มานี่ มานี่ก่อน แกมานี่ก่อน มาเคลียร์ก่อน มาเคลียร์กันก่อน มาเคลียร์กันก่อนเอง
Defeated an enemy.
มาเคลียร์กันก่อนเลยนะ
Legendary.
ฉันยังไม่ทันทำอะไรแกเลยนะ แกมาทำฉันอะ
An enemy has been defeated. Aced. Legendary.
carry ที่ได้แค่สอง kill นั่นแหละ carry ได้ kill น้อยไม่สำคัญ ปกป้องเพื่อนร่วมทีมนั่นแหละสำคัญกว่า ถึงจะเป็น carry แต่คุณก็มีหน้าที่ที่อย่าหนีเพื่อนในบางที เพื่อนตายก่อนแล้วค่อยหนี
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
Defeated.
เพื่อน เอ็งจะหนีไปทำไม
Legendary. Double kill.
ฝากแก้แค้นแทนด้วยนะ ตายสอง ฉันจะกลับมาแก้แค้นแกใหม่นะ
Your team has destroyed a tower.
ไปดูเลนอื่นก่อน
Ultimate.
ใช่เพื่อนไม่มีใครกันคลิปเลยเหรอลูก
จดจำข้าไว้ให้ดี
Onslaught.
ตอนนี้กำลังมีคนโดนโจมตีโดยที่หนีเรานะทุกคน หนึ่งคนแล้วนะ ได้รับกรรมไปซะเพื่อนตัวเอง
An enemy has been defeated.
แต่สุดท้ายก็คือแบบ
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
อยากได้ดาร์กก็แต่เอาไม่ได้ แบบคือเลือดมันก็อันนี้ แหละทุกคน
Your team has destroyed a tower.
ก็คือแบบน่าจะไม่มีใครช่วยแล้วนะดูทรงแล้ว
Bloodbath. Legendary.
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ไป
แท้จริง
ไปเลย ชิวชิวไป ชิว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 
Your team has destroyed a tower.
อย่ามายุ่งกับฉันเอง
Your team has destroyed a tower.
บอกไม่กลัวหรอกนะทุกคน แต่บางทีคือเรากลัวหน่อยเพราะเลือดเราอะแต่แค่เรียบร้อย เจ็บไปหนึ่ง
Defeated an enemy.
ก็ได้สามคิว ตายสองครั้ง สู้สาม เออ สภาพดู สภาพที่แสนจะน่าปวดใจนั่นแหละทุกคน ตายซะ ตายซะ ตายเหอะ ตายเหอะ พวกแกตายให้หมดซะ มีป้อมเลยเหรอ เอาเลยก็ได้ ไม่ไหวว่ะ ถอยถอยถอยเลยถอย ถอยถอยก่อน
Legendary. Double kill.
โอ้โห แล้วเลือดเรากระติ๋วเดียวทุกคน เออ สภาพ เลือดน้อยมาก น้อยแบบน้อยๆ แต่สรุปว่าเราชนะไปได้แล้วทุก